สวัสดีครับผมช่องอู๋ไทพาทำวันนี้จะพาไปดูว่าช่างตัดผมให้ใครตัดผมให้ไป
นี้ พามา ดูนะครับ การตัดผมนะครับ ด้วยตัวเราเองนะครับ หลายๆครั้งบ่อยๆครั้งนะครับ ที่คนมักจะชอบถามว่า ช่างตัดผม เวลาผมยาวให้ใครตัดให้ไปตัดที่ไหน ตัดยังไงนะครับ โดนถามประจำผมก็จะชอบตอบว่า ก็ตัดเองครับผม แต่คนก็ว่าใช่เหรออะไรเงี้ยแต่จริงๆผมก็ตัดเองมาเป็น 20 กว่าปีแล้วล่ะครับผมตั้งแต่ผม ไปเรียนจบตัดผมมาผมก็ตัดเองมาตลอดครับผม โอ้วันนี้นะครับ ถ้าไม่มาทำคลิปนี้ไม่รู้เลยว่าผมกลางๆหัวผมนี่ มันแทบจะหมดแล้วนะครับโอ้ มิน่าล่ะครับ ถึงได้เป็นแบบนี้ และที่ อันที่เราใช้ตัดนะครับ มันก็คือ ตัวรองตัดนะครับ ตอนแรกจะใช้เบอร์3ก่อนนะครับตัวรองตัดนี่มันมีมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ผม เรียนตัดผมก็มีเริ่มมีแล้วครับแต่คนก็ไม่ค่อยใช้กันบางคนบอกว่าใช้ตัวรองตัดนี่มัน เหมือนคนไม่มีฝีมืออะไรเงี้ย แต่พอใช้ตัวนี้นี่มัน ทำให้เราแบบว่า เก็บงานจบงานไวนะครับ ผมว่ามันจบงานไวนะครับเพราะว่าถ้าเราไปใช้ฝีมืออยู่หัวนึงก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่เสร็จเป็นหรอกครับ ผมก็ใช้ตัวนี้ครับลองตัดมาตลอดตอนแรกก็จะเป็นเบอร์3ก่อนครับ เบอร์3นะครับเบอร์3ก็รอบๆหัวนะครับ เบอร์3ครับแต่งรอบๆไปเรื่อยๆนะครับ การสัมผัสก็จะสัมผัสแบบว่าตามความรู้สึกนะครับใช้มือคลำๆดูว่า ไม่ค่อยจะสนใจดูกระจกเท่าไหร่นะครับ ใช้มือคลำๆว่ามันประมาณไหนประมาณไหนอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าใช้นิ้วอะครับใช้นิ้วเราเป็นตัววัดนะครับ มันประมาณไหนครับ ก็ประมาณนั้นแล้วตอนนี้ก็จะเป็นเบอร์2นะครับ ตะกี้นี่เบอร์3อันนี้เป็นเบอร์2ครับ เบอร์2นี่ ประมาณ เบอร์2นี่มัน5หรือ6มิลนี่เลยครับผม เบอร์3นี่10มิล10มิลลิเมตรนะครับ นี่เบอร์2ก็จะแต่งเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ โอ้ไม่เห็นผม กลางหัวนะครับ นี่หน้าสาวๆถึงไม่ชอบ นี่ก็ทำใจอยู่นานเหมือนกันนะครับกว่าจะมา คิดจะถ่ายแต่อย่างว่ามีคนมาถามบ่อยครับ ถามว่าโอ้ ช่างตัดผมเวลาผมคุณยาวคุณตัดที่ไหน ผมว่าผมก็ตัดเองเอ้ยไม่เชื่อไม่เชื่ออะไรคนชอบอย่างนี้ครับวันนี้ก็เลยทำให้ดูเลยครับ สังขารนะครับยอม เป็นยังไงก็ดูเอาครับ เราเห็นตรงกลางหัวทีไรอยากจะ ระเบิดทำลายตัวเองภายใน 30 วินาทีเลยครับ โอ้โห มิน่านะ สาวๆถึงได้ มองบนกันตลอดเลย ตะกี้ลืมบอกไปครับก็แต่งด้วย กรรไกรสับนะครับ ฟันปลานะครับ กรรไกรฟันปลานะครับ เราก็ใช้มือแบบว่า หยิบขึ้นมานะครับ ทีละประมาณ 20-30 เส้นนะครับ แล้วก็ชับๆๆๆออกนะครับ หยิบมา 20-30 เส้นนะครับ ตัดไป 20 เส้นแล้วก็ชับๆๆไป เราก็มองในกระจกครับว่าตัวไหนมันโผล่มาแล้วก็ หยิบนะครับ ด้านหลังเราใช้ความรู้สึกครับว่ามันยาวไปสั้นไปเหมือนกับเรา ไป งมปูงมปลาครับ งมปลางมไปเจอ งูปลานะครับ บางทีมันก็เหมือนปลาช่อนนะครับ เราก็จับดู เอ้ย ทำไมปลาช่อนมันตัวยาวจัง จริงๆมันคืองูครับ มันมีเกล็ดเหมือนกันครับ ก็เหมือนกันใช้ความรู้สึกนะ ตอนนี้จะใช้ความรู้สึกว่าเราไม่เห็นนะ กระจกมองข้างหลังก็จะไม่ค่อยจะเห็นนะครับ พวกนี้ใช้ความรู้สึกนะครับ ตอน ข้างหลังนี่ใช้ความรู้สึกเอาครับ ข้างบนนี่ ธรรมดาถ้าเราตัดให้คนอื่นเราจะ ตัด ด้านบนของนิ้วนะครับ แต่ถ้าเราตัดให้ตัวเองเราจะตัดด้านล่างของนิ้วนะครับ ใต้นิ้วนะ ใต้นิ้วมือที่เราคีบผมนะครับนี่ครับ เราจะตัดใต้นิ้วมือนะครับ แต่ถ้าเราตัดให้ลูกค้าเราจะตัด ด้านบนนะครับ ด้านบนนิ้วมือครับ ตรงนี้ก็ใช้ความรู้สึกเอานะครับ โอ้อยากจะบ้าตายครับผม <laughs> ตรงกลางหัวไปไหนหมด ไปถามโทรไปหามันสักหน่อยสิผมมันไปไหนตรงกลางหัวนะ โอ้โห บางคนก็บอกว่าใส่หมวกมัน ไม่รู้ยังไงแน่นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ใช้ เบอร์2นะครับ เบอร์2 เบอร์2มาเหินนะครับ โดยการเหินโดยการ ใช้ตัวประมาณนิ้วกลางนะครับ เป็นตัว นิ้วกลางเป็นตัวกำหนดว่า มันจะเหินขึ้นประมาณไหนครับ เป็นตัวแบบว่าเหมือนกับตัว แบ่งว่าปัตเตอร์เลียนจะขึ้นไปสูงเกินไปหรือเปล่านะครับ เราก็จะตรงนี้ครับใช้นิ้วกลางนะครับ เป็นตัววัดครับ นิ้วชี้เป็นตัวประคองครับผม แล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนครับ ตอนนี้เราก็ใช้เบอร์2ครับขูดลงมาครับผม ขูดลงมามันก็จะเกะกะหน่อย ธรรมดาผมตัดเองมันจะถอดเสื้อนะครับ มันจะถอดเสื้อครับผม แต่นี่ ไม่อยากจะโชว์ไอ้ซิกแพคครับ มันมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่อยากโชว์กับซิกแพค จะว่าซิกแพคหลังแพคอะไรพวกนี้นะ แล้วก็นี้ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ เป็นไม่มีเบอร์ครับ เป็นแบบว่าเบอร์0แล้วกัน ตัวนี้มาแต่งพวกตามจรตามขอบขอบหูครับ ที่มันมีเส้นลายผมเล็กๆ ก็ ใช้ตัวเบอร์0นะครับ แต่งไปนะครับ แต่งไปนะครับ แถวจรแถว นี่แล้วนะครับ แถวไอ้ ขมับนี่ครับ ขมับเรานี่ครับ ไปนะครับ ใช้แต่งไปนะครับ แล้วก็ลองหวีดูครับว่ามันโอเคไหม นะครับ ถ้ามันไม่โอเคเราก็ใช้มือขยุมนะครับ ตรงนี้เราต้องตัดใต้นิ้วมือเรานะครับ แต่ถ้าเราตัดให้ลูกค้าเราจะตัดบนนิ้วมือนะครับ เราใช้ตัดด้านใต้นะครับ เป็นตัว คีบขึ้นไปซอยครับ ใช้กรรไกรซอยนะครับ ตัวนี้ ใช้กรรไกรซอยสับไปเลยนะครับ นี่ถ้าตัวไหนมันไม่เท่ากันเราก็คีบ นั่นออกนะครับ ผมเป็นคนที่ตัดแบบว่าไม่ได้ตัดเกรียนนะครับ เพราะว่า หนึ่งก็คือ ไม่อยากตัดเกรียนไว้นะครับนี่อย่างนี้นะครับ เราจะ แต่ด้านนี้เราใช้ตัดบนอยู่ครับ เพราะว่ามันเหวี่ยงนิ้วมือมาทางนี้นะครับ ถ้าข้างหลังนี่ครับก็ จะตัดบน ตัดล่างครับผม ตัดล่างนะครับ นี่ก็ตัดล่างครับผม ตัดใต้นิ้วมือเรานะครับ ไม่ได้ตัดนิ้วนะครับ นิ้วเอาไว้ เราวีดูนะครับ วีดูก็ดูความเรียบร้อย กลางหัวตรง ไอ้ ตรงขวัญผมนี่ สงสัยต้องประกาศหาแล้วครับผม ไม่รู้มันขับรถหนีไปไหนครับผม โอ้โห เป็นยังกับ นั่งกับต้นกล้าโดน ยังกับต้นข้าวโดนคนวิ่งเหยียบเลยครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์ รู้สึกจะเป็น เบอร์ 0เหมือนกันนะครับ เบอร์ 0นี่เอาพวกขนอ่อนพวกอะไรออกนะครับ ขนอ่อนขนอะไรเล็กๆนะครับ ตรง แถวๆคอเราครับ เอาขนอ่อนขนอะไรนะครับ เอาออกนะครับ นะครับ เป็นการแบบว่า เก็บความเรียบร้อยนะครับ ก็แต่งๆไปเรื่อยๆนะครับ เก็บความเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ จริงๆเวลาตัดจริงๆจะไม่ใส่เสื้อนะครับ วันนี้ก็ไม่อยากโชว์หุ่นนะครับ ไม่มั่นใจ <laughs> แต่สุดท้ายก็ แต่ก็มาเก็บอีกทีนึง เราจะเก็บสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับ ก็เลยใช้ประมาณเบอร์ 1นะครับ เพราะมันจะต่อกับ ตีนผมเนี่ยมันจะต่อกับด้านบนนะครับ ต้องระวังมันจะ ทำให้แหว่งได้ครับ ก็เลยเป็นเบอร์ 1นะครับ เบอร์ 1มา ช่วงนี้นะครับ ช่วงตีนผมมันจะต่อกับ ผมที่เกรียนด้วยเบอร์ 1ครับ ช่วงเบอร์ 2จะมา กับผมที่เรา ไถออกขาวแล้วก็เลยใช้เบอร์ 1นะครับ เป็นตัว ประสานให้มัน เนื้อมันเนียนเข้าหากันนะครับ นี่ครับ นี่ครับใช้เบอร์ 1ครับผม ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ช่องอูไทพาทำ เย้